อรุณสวัสดิ์ค่ะ เบื้องหลังของชีวิตที่เรามองไม่เห็น แต่ส่งผลกับชีวิตของเราณปัจจุบันเนี่ยคืออะไร วันนี้เราจะต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนชีวิตของเราไปด้วยความสุข ไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาได้ง่ายและก็เร็วขึ้นค่ะ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก ท่านสอนให้เราเข้าสู่การรับรู้ในระดับในระดับจิตใต้สำนึก ซึ่งนั่นก่อให้เกิดความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริง นอกจากความกล้าหาญแล้วเนี่ย เรายังรู้สึกถึงพลังของชีวิตที่เราสามารถที่จะลงมือทำ ที่เราสามารถที่จะกล้ายอมรับความจริงในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองได้อย่างกล้าหาญที่สุดนะคะ ทำให้เรารู้สึกถึงพลังที่เราสามารถที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยแม้แต่จะคิดได้ หรือทำสิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้ว แต่เป็นความรู้สึกอีกด้านหนึ่งของความเข้าใจของความสุขที่ทำด้วยความรักที่ทำด้วยความรู้สึกที่มีคุณค่าค่ะ กระบวนการที่ที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดความรู้เนี่ย ไม่ว่าจะจะเป็นกระบวนการของการโค้ชส่วนตัว กระบวนการของการจูนจิตนะคะ จะช่วยกระเทาะหรือว่าขัดเกลาเอาความไม่รู้ ความที่เราเคยเข้าใจผิดออกนะคะ หมายถึงว่า หมายถึงว่าด้วยความเข้าใจของเราเองค่ะ ด้วยความรับรู้ของเราเองในระดับจิตใต้สำนึก จะบอกว่าเวลาที่เราเข้าใจจริงๆ เข้าใจกับเวลาที่เรารู้คิดว่าเราเข้าใจไม่เหมือนกันนะคะ ต่างกันอย่างสิ้นเชิง คิดว่าเข้าใจเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับประมาณทฤษฎีที่เรารู้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ จะระวังว่าไม่ทำแบบนี้ แบบนี้อีก รู้ว่าจะต้องทำแบบนี้ แบบนี้นะคะ ซึ่งความรู้สึกที่เรา ที่เราใช้ในการทำทุกๆอย่างที่เกิดเป็นพฤติกรรมชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนความเข้าใจที่เราเข้าใจในระดับจิตใน ในใจของเราจริงๆ เข้าใจจริงๆ จะเป็นความถ่องแท้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้ อ๋อ ยอมรับได้ อ๋อ เนี่ย ด้วยความเข้าใจว่า ว่าสิ่งต่างๆที่เราได้ ได้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราที่ ตอนนี้เราเรียกเรียกว่าเป็นบททดสอบ เราเรียกว่าเป็นบทเรียนต่างๆของชีวิตเนี่ย มันทำให้เราเกิดการยอมรับในความผิดพลาด เกิดการยอมรับในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยได้ ตรงนี้แหละค่ะที่พลิกขั้วของความเข้าใจชีวิต เป็นอีกด้านหนึ่งขึ้นมา และทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เหนือกว่า ตรงนี้แหละค่ะที่เราสามารถเข้าไปสู่เบื้องหลัง ของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ได้โดยที่เราเนี่ยกล้าที่จะยอมรับความจริงนั้นได้ด้วย ซึ่งมันเกิดขึ้นยากมากนะคะ อันเนื่องมาจากว่าเรามองไม่เห็น เราไม่รู้ เราเกิดความมืดอยู่ เวลาที่เรามืดอยู่แน่นอนค่ะ มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นและไปในทิศทางที่ สว่างกว่าได้ แต่เวลาที่เรากระจ่างแจ้งด้วยความเข้าใจ เราจะรู้เลยค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย มันมาจากเบื้องหลังที่มันเป็นแบบนี้ที่สามารถทำให้เราแก้ไขได้เลย และเราสามารถแก้ไขในระดับจิต ในระบบจิตของเราที่ที่เกิดความสมบูรณ์ขึ้น เมื่อจิตเกิดความ สมบูรณ์ขึ้น เราเราจะสามารถก้าวกระโดดนะคะ ออกจากจุดเดิมที่เราอยู่ก้าวกระโดดมาใน พื้นที่ที่เราสามารถที่จะเลือกด้วยความกล้าหาญ เลือกด้วยความรู้สึกไว้วางใจในชีวิตของเรา รู้สึกศรัทธาในคุณค่าในความหมายในหัวใจของเราได้ และสามารถที่จะ ทำให้ตัวเราเองเนี่ย ดำรงชีวิตอยู่หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ นับตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไปเนี่ยด้วยความรู้สึกของความสุข ของความอิ่มเอมใจ ของความรู้สึกที่เข้าถึงคุณค่าของตัวเอง และสามารถที่จะ พัฒนาจากจุดนี้ต่อไปได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยความรู้สึกของความสุขค่ะ ด้วยความรู้สึกที่ไว้วางใจที่เรียกว่าศรัทธาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ทันอรุณสวัสดิ์ค่ะนี่วันนี้ทันค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีน้องโชติกานะคะ สวัสดีค่ะพี่เอกเซม อันนี้ขอแอบนิดนึงนะคะ สวัสดีคุณแม่ต้อมนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ ว้าว ต้องบอกว่าอรุณเอ่อสวัสดีตอนเย็นนะคะ คุณพัทรินมาแล้ว น้องพึ่ง สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันหลายวันนะคะ สบายดีนะคะ คุณลุงนภาสวัสดีค่ะ อ๋อ คุณปุ๊ก สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ สวัสดีพี่การกฤชวรรณนะคะ ช่วงนี้ปลีกเวลา สวัสดีท่าน Miracle Miracle นะคะ คุณติ๊ก น้องเพชรนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านเลย ยังนึกถึงคุณเก๋อยู่เลยนะคะ โอเค แล้วก็ทุกๆท่านเลยค่ะ จะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการที่เรากล้าหาญที่จะเผชิญกับความจริงในใน เรื่องราวชีวิตของเราเนี่ย ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นจุดเปลี่ยน อันนี้ต้องบอกว่ามาจากความเข้าใจในระดับจิต เพราะฉะนั้นฝึกฝนนะคะไปด้วยกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางไหน หมายถึงว่าการ เอ่อผ่านการอ่านหนังสือของท่านอาจารย์นะคะ คอร์สออนไลน์หรือว่าการจูนจิตส่วนตัว หรือว่าจะเป็นการโค้ชส่วนตัว อันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้เสมอ แล้วเราสามารถที่จะเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่า เพราะว่าความที่เป็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน เชื่อมต่อหรือว่าจูนเข้าไปให้ถึง แล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมาทำจริงๆ และทำให้เราเนี่ยใช้เวลาได้อย่างมีคุณค่ามากที่สุดเลย นับตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอบพระคุณเวลาที่มีค่าในช่วงเช้าของทุกๆ ทุกๆท่านนะคะ ว่าแล้วกันก็ตื่นเต้นนะคะ ขอให้ได้รับความ ขอให้ได้รับสิ่งที่ ตั้งความปรารถนาไว้ดีงามแล้วได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้น และขอให้มีความสุขในปัจจุบันขณะนะคะ เจอกันในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ